สวัสดีค่ะทุกคน มีเพื่อนๆถามมากันเยอะมากว่าเห็ดหลินจือที่ขวัญเก็บมาน่ะ เอามาทำยังไงกิน แล้วก็มันกินได้ไหมนะคะ วันนี้ขวัญมีคำตอบให้ทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเห็ดแห้งนะคะ เดี๋ยวขวัญจะทำให้ดูนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะ และนี่ก็เป็นเห็ดทั้งหมดที่ขวัญเก็บมาได้วันก่อนนะคะ เห็ดชนิดนี้นะคะ ขวัญจะเอามาใช้เป็นชาดื่มนะคะ เพื่อสุขภาพเนาะ เพราะว่าคนส่วนมากนะเขาจะใช้เห็ดนี้อ่ะใช้เป็นชาแล้วก็ดื่มเพื่อสุขภาพบำรุงสุขภาพเป็นส่วนมากนะคะ จริงๆนะก็เอาไปทำอาหารเป็น อย่างอื่นได้นะคะ แต่ขวัญไม่เคยลองเนาะ ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ขวัญเพิ่งไปเก็บเห็ดหลินจือ แล้วก็ เท่าที่ศึกษามาก็คือ ในการ เอามาทำเป็นชาเนี่ย มันช่วยให้บำรุงร่างกายเรา แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ขวัญจะ เอาใช้ อบแห้งนะคะ เวลาขวัญหั่นเสร็จขวัญก็จะมาใส่ผึ่งไว้ในเครื่องตรงนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กไว้ ประมาณน่าจะประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมง โดยประมาณนะคะ จนกว่ามันจะแห้งนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวขวัญจะ แยกอันที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยไว้ต่างหาก แล้วก็จะมาเริ่มหั่นกันเนาะ เห็ดชนิดนี้นะคะ ทุกคนผิวมันจะเกลี้ยงมากนะ ดูสีมันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผิวจะเกลี้ยงมากเลยเนาะ ทำความสะอาดง่ายค่ะ อันนี้ขวัญจะหั่นครึ่งแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้เนาะ เพราะเวลาเราเอาไปต้มเป็นชามันจะได้เป็นชิ้น ที่ไม่ใหญ่มากเกินไปนะคะ หอมหอมนะทุกคน กลิ่นหอมมาก นี่เวลาเราหั่นออกมามันก็จะได้ เป็นชิ้นประมาณนี้ นะคะ พอหั่นได้เยอะเนาะขวัญก็จะมาวางเรียงเรียงกันไว้ในนี้เลยนะคะ โอเค อันนี้เต็มละ เดี๋ยวจะ ใส่ชั้นต่อไปนะ แล้วเดี๋ยวเราจะ หั่น ต่อแล้วก็ค่อยเอาใส่ทีเดียวดีกว่าเนาะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ขวัญก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่เป็นชั้นๆนะคะ ตอนนี้มันก็เต็มหมดแล้วทุกชั้นเนาะ ขวัญก็จะเอามาใส่ ถาดตรงนี้นะคะ โซนทางนี้ก็คือขวัญจะลองเอาผึ่งแห้งไว้ทั้งคืนดูเนาะว่า ผลมันจะออกมายังไงเดี๋ยวค่อยดูตอนเช้าอีกทีนะคะ ก็เหลืออีกถาดนึงเดี๋ยวขวัญก็จะใส่ให้เต็ม ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวขวัญจะ ปิดฝาแล้วก็เสียบปลั๊ก ทิ้งไว้อย่างน้อย ห้าถึงหก ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะผึ่งทิ้งไว้บนโต๊ะในห้องครัวนี้เนาะ ผลจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเช้านะคะ เสียบปลั๊กไฟไปเลยจ้ะทุกคน นี่ก็เอาเก็บไว้โซนนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลกันนะคะว่า ตัวเครื่องตัวเนี้ยเวลาเราอบไว้เนี่ยมันจะแห้งมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ในถาดนี้ความแห้งของมันจะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้ามันยังไม่แห้งพอเดี๋ยวขวัญก็จะเอามาเข้าตู้อบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเห็ดที่ขวัญอบไว้ ผลมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะสรุปแล้วก็คือว่าขวัญอบไปสองวันสองคืนก็คือในเครื่องนี้เนาะอบทิ้งไว้สองวันสองคืนกว่ามันจะแห้งแบบแห้งสนิทเลยเนาะส่วนในถาดนี้นะคะเหลืออยู่ถาดเดียวค่ะที่ขวัญเอาทิ้งไว้ข้างนอกก็คือไม่ได้เอาเข้าเครื่องอบเครื่องนี้นะคะ ออพอตอนเช้าตื่นมาขวัญมาดูเอ่อมันก็ยังไม่แห้งดีเนาะก็เลยเอาเข้าไปอบใน ในตู้อบ ขวัญใช้ ความร้อนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบฟาเรนไฮต์เนาะก็อบไปเรื่อยๆเรื่อยๆน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงประมาณนั้นก็คืออบจนมันแห้งนะคะก็ได้อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแพ็คใส่ถุงกันนะคะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนขอมาว่าขอเห็ดหลินจือหน่อยนะคะเอาไปทำชาดื่มได้เลยค่ะเดี๋ยวขวัญจัดให้นะคะ เรามาเริ่มแพ็คกันเลยค่ะเดี๋ยวขวัญจะให้ดูก่อนนะคะว่า มันแห้งประมาณไหนเนาะนี่ ดูใกล้ๆเลยนะพอมันแห้งเนาะมันก็จะเหลืออยู่แค่เนี้ยเนี่ย นิดเดียวเดี๋ยวขวัญจะเทผสมรวมกันให้หมดเนาะแล้วก็ขวัญก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะ อันนี้ขวัญก็ยังไม่เคยลองชิมเนาะ เดี๋ยวต้องลอง ต้มเป็นชาดื่มชิมดูเนาะ เพิ่งมาเก็บเห็ดเป็นจริงเป็นจังก็ปีนี้นะคะ ก็ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็ยิ่งทำมันก็ยิ่งสนุกเนาะ มันจะมีเห็ด ที่ขวัญชอบมากก็จะเป็นเห็ด golden oyster mushroom เนาะอันนั้นขวัญชอบมากเพราะว่ามันอร่อยมาก แต่เห็ดนี่ส่วนมากเขาจะทำเป็นชาดื่มกันนะคะ อ้าวเอารวมกันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะทั้งหมดนี้เนาะ เดี๋ยวจัดการแพ็คใส่ถุงกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอเอาถุงมือแป๊บนึง เอาละ ก็แบ่งๆกันไปนะคะ ก่อนที่เราจะต้มเป็นชา ดื่มนะคะทุกคน ให้ต้มน้ำร้อนๆแล้วก็ล้างล้างมันก่อนหนึ่งรอบนะคะแล้วค่อย เอ่อ เอาต้มเป็นชาดื่มนะคะ งงหรือเปล่าก็คือสรุปก็คือเอาล้างน้ำก่อนที่จะไปต้มเป็นชานั่นแหละค่ะ เดี๋ยวขวัญจะทำทั้งหมดกี่แพ็คดี เพราะว่ามีน้องโอปอขอมาหนึ่งชุดเนาะ แล้วก็ของพี่เหมียวหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็มีลุงจิมเนาะ ลุงจิมเขาก็จะขอไปต้ม เป็นชาดื่มด้วย นี่ได้ละ ทำไว้หลายๆชุดเลย น่าจะได้ประมาณ สี่แพ็ค เอาใส่ให้เต็มเลยดีกว่า ไม่ได้สี่แพ็ค อันนี้ขวัญเก็บมาได้เรื่อยๆนะ เมื่อวานขวัญก็เก็บได้มาอีกชุดหนึ่งเนาะ ก็ยังไม่ได้ทำแห้งนะคะ ก็ยังเอาเก็บไว้ในตู้เย็นอยู่ เดี๋ยวมีเวลาก็จะเอามาหั่นแล้วก็อบแห้งนะคะ คือช่วงฤดูร้อนนี่มันจะขึ้น ตลอดเลยนะคะ ก็คือต้องรีบเก็บตอนช่วงหน้าร้อนเนาะ เอาละได้อยู่ประมาณสี่แพ็คนะคะทั้งหมด นี่ค่ะ ของพี่เหมียว ของน้องโอปอ แล้วก็ของลุงจิม เอาละค่ะทุกคน ถ้าดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมค่ะเหมือนเดิม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู ดูเสร็จแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ จะได้ติดตามกันไปยาวๆนานๆนะคะ เดี๋ยวขวัญจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้กันดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ขวัญจะไปเก็บเห็ดต่อค่ะ พอดีนัดกับลุงจิมไว้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย